ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เอานี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน TikTok นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่สตรีมเกมนะครับหรือว่าไลฟ์สดขายของนะครับแล้วมียอดคนดูไลฟ์สดน้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดคนดูนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อ่ะขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่ะเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ อ่ะเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้อีเมล แล้วก็ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ อ่ะแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ติ๊กที่สองช่องนี้กันด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับหรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยเนี่ยก็กดย้อนกลับมาเลยนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่ะก็ลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับมาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่กันเลยนะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มคนดูไลฟ์สดเนี่ยก็เลื่อนมาด้านล่างเลยนะครับ อ่ะแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มคนดูนะครับสตรีมสด เอส สอง ตรงนี้นะครับ เรามาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการนะครับก็จะมีระยะเวลาในการขึ้นของคนดูนะตั้งแต่ สิบห้า นาทีนะครับถึง สองร้อยสี่สิบ นาทีกันเลยนะครับอ่ะแล้วก็มี rate ราคานะครับของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้นะครับ อ่ะพอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับแล้วก็มาที่ไลฟ์สดที่เราต้องการจะเพิ่มคนดูนะครับอ่ะแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของไลฟ์สดนะครับโดยการกดที่แชร์ตรงนี้นะครับแล้วก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นี่ครับ อ่ะแล้วก็นำลิงก์กลับมาวางเลยนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มคนดูไลฟ์สดกี่คนนะครับก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนี่ครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยเนี่ยค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อก็เรียบร้อยนะครับจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่ะในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับเราก็จะเป็นลิงก์นะครับของไลฟ์สดที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ไลฟ์สดถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าใส่ลิงก์ไลฟ์สดมาไม่ถูกต้องนะครับยอดคนดูจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์ตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับและเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่และยังไม่เคยเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกนะครับหลายช่องทางกันเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับอันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทเองนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่สองจะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับและช่องทางที่สามนะก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เราเลือกใช้นะครับ อ่าช่องทางที่สี่นะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับในช่องทางนี้นะครับก็สามารถเติมได้ถึงสองสกุลเงินนะครับจะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์ตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับ และช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทาง True Money Wallet นะครับและในทุกช่องทางนะครับเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินนะครับด้านบนแบบนี้นะครับผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ อ่าโดยครับยอดคนดูไลฟ์สดของเรานะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงเจ็ดสิบเอ็ดคนกันแล้วนะครับอ่ะก็เหลือเพียงไม่กี่คนนะครับเดี๋ยวยอดก็จะทยอยขึ้นให้เราจนครบกันเลยนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับพอคนดูไลฟ์สดขึ้นกันแล้วเนี่ยก็กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับอ่ะก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้คุณผู้ชมก็จะอัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ เอาละครับว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนี่ครับอ่ะก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นี่ครับแล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนี่ครับเขาก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมินครับสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาไลน์นะครับก็เลือกติดต่อแอดมินกันได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่ะก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ